เข้ามาครับทุกท่านอยู่กับผมนะครับ เฮ้ย ผมจะแกล้งคือไอ้แกล้งคนกัน ผมจะเปิดไมค์กับเพื่อนนะ แป๊บนึง ขอพิมพ์ชื่อเพื่อนก่อน ติโถ ไปเปิดไมค์พูด ผมจะเปิดไมค์กับเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนว่ากากอีก อ้าว ปิว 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 ไปผมก็ต้อง เอ้า หาย ผมจะคุยกับเพื่อนในเกม CVC ไม่ใช่โหมดทั่วไป โอ้โหโหมดทั่วไปซื้อบท CVC ซื้อ อ่ะ รอกัน เข้า CC กันครับ ไม่เปิดเดี๋ยวไม่เปิด โอ้มันกากกัน มันได้3 ตา อ๋อมันดันทัวร์กัน มาผมไม่เล่นละผมไม่มาแกล้งละ มันมาดันทัวร์ผม มาที่ แตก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  ออกแล้วเว้ย
นี่บ้า
อะไร
นี่เกมนี้อ่ะ ใช่ไหม
เออไปพี่เล่น
โอเค
มาผมอยากเปิดไมค์ ไม่เคยเปิดไมค์กับเพื่อนเลย ไป รอแล้วเว้ยผมช้า มาผมจะยืนนิ่งอ่ะ สวัสดีครับ ผมมาคลิปครับ ยืนแกล้งคน เปิดไมค์คุยกับเพื่อน มาเต้นเหรอ มาทำคลิปแกล้งคนครับ ได้ยินไหมเนี่ยครับ สวัสดีครับ ไม่คุยอ่ะ งอ อ้าวไม่ใช่บอทเหรอวะ เขาไม่ชวนมาทำคลิปกับผมอ่ะ ออกละ ออกมาหลายคนแล้ว โอ้ไม่เล่นกับผมอ่ะ มันทำไมวะเนี่ย มาดามทัวร์หรือมาแกล้งคนวะ มา โทษครับ ยิงผมไป ทุกคน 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 เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย เปิดไมค์ก็ไม่ได้ยิน มาจังหวะนี้ ยกซ้ายยกขวา หยุดตัวแตก ต่อยหัวแตกหนึ่งครับ ไป บนบ้านเอาไม่ อยู่นี่ อยู่บนบ้าน สงสารเพื่อนไปช่วยเพื่อนก่อน อ้าว อย่ามาเล่นกับก้าคนนี้เฮ้ยเดี๋ยวโคงไม่ได้คุยกันดีกว่า ไหน อ๋อ มา โอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงจังหวะนี้ เจ็บจังหวะนี้เจ็บแตกหนึ่งเอาไม่ใช่ เดี๋ยวต่อยอะไร เปิดไมค์หน่อยครับ เปิดไมค์เสีย มารับคลิป เปิดไมค์หน่อยเสีย ไปย่อกับตี้นั่นก็ได้ ตาก็ช่างหัว ไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นด้วยเว้ย ไอ้พวกเนี้ย มั่วจะเล่นด้วยแต่ไม่ได้เล่นสักเที่ยว มา แตกหนึ่ง แตกหนึ่งครับ โอ้ยเน็ตเน็ตเน็ต ว้า ว้า มาครับ เกือบแตกหนึ่งแล้ว มือแบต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  รีบต่อกัน จะเอาแบบติ๊กตอกดีกว่า อุ้ยปืน เก็บไปเลย ไอ้นี่ก็ไปดันแคนทัวร์เดียว มีแคน KPS ด้วย ดีนะที่สองคนนี้ไม่ออกไม่งั้นตาย มาอะไร จะกินจะกินเอามาเอามา เดี๋ยวแกให้ อุ้ยนึกว่าจะไฮไลท์ จะเอาไงติ๊กตอก โอ้ย ถ้าได้หัวหนึ่งตัวก็จะเอาไฮไลท์ นะ นาติสโนตากหนึ่ง เห็นมีเลย ว่านัวเจ้าของไฮไลท์แล้ว ไร เดี๋ยวแกให้ จะกินก็ไม่บอก เอาไป ไป ผมไม่อยากเคยฝันขึ้นไปเวที เดี๋ยวเสียชีวิตคาเวทีแล้วตายบอกแม่ได้ ไอแคนแม่จ๋า I can แม่ ใช้ แม่จ๋า อ่ะ ตานี้เสร็จก็ งบละ จะเอาไฮไลท์ไปบางอัน I cannot believe ไม่มีหัวไฮไลท์เลยอะ I cannot believe you are so soft. ไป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  ไม่มีทิป ไม่โดนหัว ไฮไลท์ไม่มีจริง ใช้มันซ้ำได้ไงวะ ไฮไลท์ไม่มีแล้วจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้ที่หนึ่ง คลิปนี้ก็จบแบบไม่ดีอ่ะ มาผมขอไปตัดท้ายอ่ะ แคบตัวกัน ผมจะเอาไฮไลท์หัวนะครับ แพ้หัวผมนี่ได้ สวัสดีครับ ผมนั่งยิ้มครับ โอ้ยไม่พูดเนี้ย เบื่อแล้วพวกไม่เปิดไมค์ อ่อม สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมนะครับที่จะไปอยู่ มารู้จักโมตี้ดูครับไฮไลท์ แล้วของผมก็คือจับโมตี้หนึ่งคน โอ้ยไม่หมดตี้อ่ะ หิวหน่อยอ่ะ หิวหน่อยสิเพื่อน เองมาหิวเรา โอ้ยกาก กากกาก ไม่หิวอ่ะ ทุกคนครับ ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย